You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation.
สวัสดีครับสุด FC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นของเอริกเทนฮากกุนซือเก้าอี้ร้อนของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับล่าสุดออกไปเยือนที่เดนมาร์กนะครับเจอกับ FC โคเปนเฮเกนถ้าว่ากันตามตรงนะครับชื่อชั้นชื่อเสียงอะไรต่างๆนานา ตัวผู้เล่นของยูไนเต็ดเนี่ยเหนือกว่าโคเปนเฮเกนเป็นอย่างมากนะครับ คือมันไม่มีข้อแม้ครับว่าเกมนี้เอาแค่ผลเสมอมันคิดแบบนั้นไม่ได้ แมนยูคือแมนยูคุณต้องชนะสถานเดียวเมื่อเจอกับคู่แข่งที่ดูจะอ่อนชั้นกว่า แต่กลับกลายเป็นว่าแมนยูแพ้ครับ พอแพ้ปุ๊บเนี่ยทำให้สถานการณ์ของเทนฮากก็ไม่ได้สู้ดีเลยครับ แล้วแมนยูเองอาจจะไม่ได้เข้ารอบตามบาเยิร์นไปนะครับ อาจจะตกหล่นลงไปเล่นในศึกยูโรปาลีก ไปเจอกับลิเวอร์พูลหรือแม้กระทั่งการเป็นบ๊วยของกลุ่มทั้งที่เอาตรงๆนะครับ ก็จะมีเพียงแค่บาเยิร์นทีมเดียวเท่านั้น ที่ดูจะหนักที่สุด แต่นอกนั้นครับกาลาตาสราย FC โคเปนเฮเกนยังไงก็แล้วแต่คุณต้องผ่านไปให้ได้กลับกลายเป็นว่าตอนนี้แมนยูตกที่นั่งลำบาก แล้วเทนฮากก็เก้าอี้ร้อนสุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะคุยกันในประเด็นของเอริกเทนฮากนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First ไปเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel ครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับประเด็นแรกครับ นาทีนี้เอริกเทนฮากถูกดันขึ้นเป็นเต็งหนึ่งที่จะถูกไล่ออกจากตำแหน่งกุนซือครับ อาจจะไม่ถึงทุกสำนัก แต่ตอนนี้ก็เกิน 50% แล้วนะครับ ที่ร้านพูถูกกฎหมายที่อังกฤษเนี่ยไม่ได้เชื่อน้ำยาทางด้านของเทนฮากแล้วนะครับ แล้วก็มองว่าอีกไม่นานไม่ช้าก็เร็วเทนฮากจะโดนปลดครับ เพราะว่าในเวลานี้มีนักเสี่ยงโชคหลาย ๆ ท่านนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ตรงไหนของอังกฤษเนี่ยเริ่มที่จะไปจิ้มในช่องของเทนฮากแล้วว่าเองตกงานแน่ ๆ จริง ๆ เนี่ยก่อนที่ซีซั่นนี้จะเปิดฉากขึ้นมาครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่าเทนฮากจะต้องตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ สถานการณ์ที่เขาเรียกว่าเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย ณเวลานี้นะครับถ้าเรามองสถานการณ์ของเทนฮากเนี่ยมันก็จะเหมือนเทนฮากไปยืนอยู่บนปากเหว รอวันถูกถีบลงมาตกลงจากเหวครับ ตอนนี้คือเขาลูกผีลูกคนละ นะฮะจะอยู่จะไปนี่คือแบบมันมีเพียงแค่เส้นบางๆเหมือนกัน ทั้งที่มันน่าเหลือเชื่อนะครับ เทนฮากในปีแรกของแมนยู เขาเองก็ทำมาได้ดีพอสมควร ดูดีมีทรงการเล่นที่เฮ้ยมันใช้ได้ว่ะ แล้วจบ top4 ได้อ่ะอันนี้ก็เป็นพื้นที่ทำเลทองที่แมนยูจะต้อง ยึดมั่นให้ได้ในแต่ละซีซั่น ทีมอย่างแมนยูควรจะเล่น แชมเปี้ยนส์ลีก ไม่หนำซ้ำไม่พอครับไม่ได้จบ top 4 อย่างเดียวอ่ะคุณยังมีถ้วยติดไม้ติดมือให้แฟนๆได้ happy กัน สำหรับในศึกคาราบาวครับเมื่อซีซั่นก่อน จริงๆหลังจากนั้นเนี่ยเรารู้สึกได้เลยว่าเทนฮาก ไม่ได้เจอกับความกดดันถาโถมอะไร ปีแรกเขามีปีที่ดีงาม อาจจะมีในเรื่องของ ผู้เล่นบาดเจ็บมาเป็นระยะระยะนะครับแต่การที่ในปีนี้ คุณออกซองมาแล้วเนี่ยแล้ว17เกมแรก คุณแพ้ไปถึง9เกมอ่ะ ผมว่าผลงานแบบนี้มันไม่ดีพอครับ มันไม่ดีพอสำหรับกุนซือที่จะเข้ามานั่งบนเก้าอี้ตัวสีแดงตัวนั้น โอเคครับอดีตวันๆ หลายๆกุนซือครับเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ แต่กุนซือเหล่านั้นก็จะสามารถกลับมาได้ แต่ในขณะเดียวกันครับตอนนี้เมื่อมองถึงปัญหาของเทนฮากที่เผชิญอยู่ครับ ร้านพูกูรู commentator ต่างไม่เชื่อนะครับ ว่าเทนฮากจะมีพละกำลังในการกอบกู้สถานการณ์ตรงนี้ของแมนยู ให้กลับมายืนหยัดแล้วก็เดินหน้าอย่างมั่นคงแล้วก็ในทิศทางที่ถูกต้องได้ หนึ่งในนั้นคือพอล สโคครับอดีตกองกลางระดับตำนานของแมนยูตอนนี้เขาบอกเลยนะครับว่าเขาไม่เชื่อน้ำยาของเทนฮากแล้ว และเทนฮากจะมีสิทธิ์ที่จะโดนปลดด้วยเพราะว่าการบุกไปแพ้ FC โคเปนเฮเกน มันจะไม่ใช่การแพ้ทีมที่ต่ำชั้นกว่าเป็นครั้งสุดท้าย จะต้องมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้น ทั้งในลีกแล้วก็ถ้วยนอกประเทศ ซึ่งถ้ามองจาก stat ครับบอกเลยว่าเป็นสถิติที่ คนที่เป็นกุนซือปีศาจแดงทำได้แย่มากนะครับถ้าคุณทำได้เพียงแค่นี้ ตอนนี้เทนฮาก นำพาแมนยูเนี่ย พุ่งชนกับความปราชัยไปแล้วถึง9จาก17เกมแรก ประวัติศาสตร์ได้บันทึกเอาไว้ครับว่าครั้งล่าสุดนะครับ ที่ผลงานใน17เกมแรกแล้วกุนซือคนนั้นเนี่ย พาทีมพ่ายแพ้ไป9เกมเนี่ยมันต้องย้อนกลับไปนานมากนะครับ ย้อนกลับไปในซีซั่น1973ถึง1974ครับเห็นไหมครับว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นมานานมากเลย ซึ่งในครั้งนั้นเนี่ย ทีมแมนยูตกชั้นด้วยนะครับ แต่ในตอนนี้จะเป็นยังไงเราไม่รู้ว่าแมนยูตกชั้นหรือเปล่านะครับแต่ในทรงการเล่นแบบนี้ ผมเชื่อเหลือเกินว่าตอนนี้แฟนผีหลายๆคน อยากจะให้เทนฮากออกไปจากตำแหน่งซะ คือมันไม่ไหวจะเชียร์ละไม่ไหวจะช่วยเหลือละเพราะว่าถ้าปล่อยไปแบบนี้ แมนยูก็มีแต่ทรงกับสุดๆนะครับเพราะว่าถ้าเรามองตั้งแต่ในเกมแรกของซีซั่นมาถึงในเกมล่าสุดที่ออกไปแพ้ FC โคเปนเฮเกน 4-3 มันมีแค่ช่วงเดียวนะครับ ที่ดูเหมือนว่าแมนยูจะกลับมาก็คือมีช่วงชนะ3เกมติด นั่นคือช่วงที่แมนยูชนะเบรนท์ฟอร์ด 2-1 แมนยูบุกชนะเชฟยู 2-1 แล้วก็แมนยูเปิดบ้านชนะ FC โคเปนเฮเกน 1-0 แบบใจหายใจคว่ำ นอกเหนือจากนั้นล่ะครับ ชนะ1เกมแล้วก็แพ้ไป4เกม พอมาเข้าเบรกปุ๊บแพ้ไป 0-3 0-3 กลับมาชนะแพ้อีกแล้วคือมันไม่มีความสม่ำเสมอไม่เคยมีการเข้าเบรกเข้าฟอร์มอะไรแต่อย่างใด มันเป็นภาพที่แฟนผีไม่อยากจะเอาแล้วกับผู้ชายที่ชื่อว่าเอริกเทนฮากซึ่งในวันนี้ครับ ร้านพูเนี่ยออกมาเปิดเผยเลยนะครับว่าเทนฮากคือเต็งหนึ่งเต็งจ๋าที่จะโดนไล่ เขาคือเป็นเต็งที่จะถูกไล่ออกนะครับทั้งที่เขาไม่เคยจะมาป้วนเปี้ยนวนเวียนอยู่แถวนี้ แล้วอยู่ในกลุ่ม ของกุนซือ ที่อยู่ท้ายตารางในพรีเมียร์ลีกครับ นั่นคือพอลฮิกกินบอททอมของเชฟยูไนเต็ดนั่นคือเต็ง2นะครับ เต็ง3เป็นใครเต็ง3คืออิราโอล่าของบอร์นมัธ เต็ง4คือแวงซองกอมนีของเบอร์ลี่แต่เทนฮากคือเต็ง1โอ้โห บอกเลยว่าตอนนี้ผมเชื่อเลยนะครับถ้าไปถามแฟนผีเนี่ยเกิน 90% ครับว่าเองไปเถอะ ไม่ไหวว่ะ แต่ถ้าไปถาม แฟนบอลที่ไม่ใช่แฟนผี อาจจะมีการติดตั้งแฮชแท็กครับว่า save เทนฮากอยู่กันก่อน อยากให้สร้างคอนเทนต์กันก่อนอะไรแบบนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าทุกคนคิดยังไงนะฮะทีนี้ไปดูประเด็นที่2ครับ ปัญหาของแมนยูเทนฮากยังแก้ไม่ได้เลยครับ คือปัญหาอะไรครับที่ผมมองว่าแมนยูชุดนี้ ยังด้อยกว่าหลายทีม เอาง่ายๆคือเกมที่เจอกับ FC Copenhagen น่ะ คือสถานการณ์มันดูดีครับพอแมนยูขึ้นนำ 2-0 เนี่ยผมมองว่าโอเคนัดเนี้ยหวานเจี๊ยบแน่ไม่น่ามีปัญหาแน่ แต่พอเกิดเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าแรชฟอร์ดซวย ช็อตนั้นเนี่ยเอาตรงๆเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะเล่นคนครับ เขาพยายามที่จะเอาตัวเองเนี่ยไปบังบอลเอาไว้แต่เท้าของเขาดันไปเหยียบเท้าของคู่แข่ง เมื่อเช็คภาพช้าดู VAR มันก็เสร็จเลยทีนี้ แรชฟอร์ดก็เลยโดนไล่ออกจากสนามแต่10จาก11เนี่ย มีหลายๆทีมนะครับ ที่สามารถคุมสถานการณ์อยู่ เอาชนะคู่แข่งได้แม้ว่า ตัวผู้เล่นจะเป็นรองแต่สำหรับแมนยูเนี่ยบอกเลยว่าต่อให้มี11หรือ10หรือ9เราไม่สามารถคาดเดาอะไรได้เลยครับเพราะว่าแมนยูชุดนี้ปัญหาหัวเขานะครับคือในเรื่องของ mentality สภาพจิตใจที่ไม่ค่อยแข็งแกร่ง มักจะมีความเป็นกังวล แล้วก็เล่นกันลนลานไม่ละเอียดไม่รอบคอบ แล้วก็ไม่นิ่ง แสดงอาการออกมาว่าพวกเขาเริ่มจะเสียสมาธิเต้นเป็นเจ้าเข้าอะไรแบบนี้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แทบจะทุกเกม มีเกมไหนบ้างล่ะครับ ที่แฟนผีในอีกา Channel รู้สึกว่าเฮ้ยวันเนี้ย สภาพจิตใจของนักเตะแมนยูแข็งแกร่งมากเลยเป็นพวกใจสู้เลยแล้วก็ดูดีและเหมาะสมกับการเป็น the winner คือแทบจะไม่มีครับ คือในวันนี้ครับแมนยูไม่ได้โชว์ให้เห็นถึงความเก๋าความเขี้ยวในตัวเองความนิ่งในตัวเอง ไม่ได้เห็นเป็นแบบนั้นคือถ้าเปรียบเทียบกับ แมนซิตี้ในคนละเรื่องนะครับ แมนยูนะครับเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันตกอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันมักจะเอาตัวเองไม่รอดนะครับ คือถ้ารอดก็เป็นเพราะว่าเฮ้ยโอนาน่าเซฟได้ เฮ้ยคู่แข่งยิงทิ้งยิงขว้างกันเองเฮ้ยคู่ต่อสู้พลาดกันเองแบบนี้ซะมากกว่า ปัญหาอีกเรื่องครับคือ เกมรับของแมนยูเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายมันก็มีวันที่ดูดี กับแม็กควายที่ดูดีขึ้นมา แต่ในภาพรวมแนวรับของแมนยูนั้น ก็ยังไม่สามารถที่จะ อุ่นอกอุ่นใจได้เลย อย่างเช่นในเกมนัดนี้ครับ4ลูกที่เสียไปให้กับ FC โคเปนเฮเกนเนี่ยบอกเลยว่าถ้าผมเป็นแฟนผีนะผมรับไม่ได้นะครับ คือเล่นอะไรวันเนี้ยผิดพลาดในระบบส่วนบุคคลเยอะมากนะครับ อย่างประตูแรกชัดเจนเลยครับว่ากองหลังเสียสมาธิ มัวแต่ยืนจดจ้องไปเพื่ออะไรครับคุณต้องเข้าหาบอลแล้วจังหวะนั้นน่ะ นะฮะรวมถึงโอนาน่าเองก็ดูเฮ้ยทำไมดูมันช้าจังนะครับเหลือประตูที่2คุณทำเสียจุดโทษเฟอร์ฟ้าอันนี้ชัดเจนประตูที่3เนี่ยเป็นยังไง ประตูที่3คือหลังแย่วาบิซาก้านะครับ ทำให้ทีมสูญเสียโอกาสที่ดีแล้วดาโลเองไอ้นี่ก็เหม่อลอยไม่ตามประกบซะงั้น คือคุณเห็นแล้วนี่ว่าบอลมายังไงแต่คุณก็เลือกที่จะยืนเฉย ประตูที่4ราฟาเอล วารานเล่นกันไม่ละเอียด4ประตูที่เสียกับ FC โคเปนเฮเกนบอกเลยว่าคุณพลาด อย่างไม่น่าเชื่อ และพลาดแบบน่าจะโดนเขกกะโหลกนะครับ แล้วคือพลาดแล้วมันทำให้นำมาซึ่งหายนะ ในเวลานี้เนี่ยบอกเลยนะครับว่า โอกาสของแมนยู ในการที่จะเข้ารอบต่อไปของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยตามหลังบาเยิร์นเนี่ยเหนื่อยนะครับ2เกมสุดท้ายคุณต้องเจอกาลาตาซารายคุณต้องเจอบาเยิร์นถามว่าถ้าแมนยูอยากจะเข้ารอบเนี่ยอย่างน้อยๆ2เกมนั้นต้องมี6นะฮะ เพื่อให้มันเป็น9แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมล่ะกับฟอร์มการเล่นแบบนี้แม้กระทั่งในการไปเล่นในศึกยูโรปาลีกอันดับที่3เนี่ยบางทีมอาจจะแพ้กาลาตาซารายในเกมนัดต่อไปเลยก็ได้ แล้วก็ไปแพ้บาเยิร์น แล้วก็ไม่ได้ไปเป็นบ๊วย อะไรแบบนี้รวมถึงตอนนี้นะฮะหลายคนมองว่าแม้กระทั่งการเล่นในบ้านเจอกับลูตันเนี่ยในเกมถัดไปเนี่ยคุณอาจจะแพ้เลยก็ได้นะครับถ้าคุณยังเฟอะฟะโฉงชาง เล่นกันไม่เป็นระบบต่างคนต่างเล่นสภาพจิตใจไม่ได้เป็นเลื่อนนักสู้อะไรเต็มตัว ขาดความละเอียดขาดความนิ่งคือไม่ได้มีความเป็นทีมฟุตบอลที่ดี แมนยูก็สามารถที่จะแพ้ได้ทุกทีม นับจากนี้เป็นต้นไปแล้วถ้ามันเป็นแบบนั้นทรงนั้นนะครับ แล้วถ้าดูแบบว่าโอเคชนะ1เกมแพ้ไป2เกมชนะ1เกมแพ้ไป3เกมแล้วเมื่อถึงในวันที่เจอกับศึกแดงเดือดบางทีนั่นอาจจะเป็น วันชี้ชะตาอนาคตของเทนฮากเลยก็ได้แล้วถ้าไปเจอในวันนั้นเจอกับลิเวอร์พูลที่ทรงดูดีกว่าแล้วโดนไล่ยำแบบสู้ไม่ได้แพ้แบบ outclass วันนั้นเราอาจจะได้เห็น เอริกเทนฮากตามรอยโชเซ่มูรินโญ่ ในการกลายเป็น อดีตผู้จัดการทีมของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบคุณต้องรับสภาพนะครับ นะฮะตอนนี้คือโอ้น่าเป็นห่วงมากสำหรับเทนฮากนะครับคือไม่มีแง่งามบวกเลยทิศทางบวกนี้น้อยมาก มีแต่ในแง่ลบแง่ร้ายมีแต่ปัญหาเหมือนกับว่าตอนนี้เอริกเทนฮาก ค่อยๆจะหมดพลังในการกอบกู้สถานการณ์ตรงนี้แล้วนะครับดังนั้นอาจจะต้องจำยอมหรือเปล่าสำหรับการที่ต้องออกจาก เก้าอี้กุนซือสีแดงตัวนั้นไปนะครับนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยที่อยู่รับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First ไปเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทาง Eka Channel ครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always they need a new replacement.